โรงเรียนธิดานุเคราะห์เป็นโรงเรียนในเครือคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ ที่ก่อตั้งโดยนมุนยอนบอสโก และนมุนมาเรียมัสรันโล มุ่งเน้นให้การอบรมแก่เยาวชนหญิง โดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาส ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2493 และจากวันนั้นถึงวันนี้ 60 ปีโรงเรียนธิดานุเคราะห์
กอบภารกิจการอภิบาลเด็กและเยาวชน ขอพระองค์ทรงคุ้มครองผู้ที่อาศัยอยู่ในสถานที่นี้ทุกคน
เช้าวันศุกร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2558 เวลา 9 นาฬิกา ซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู ศิษย์เก่า ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนธิดานุเคราะห์ ได้จัดพิธีเปิดและเสกอาคารเรียน 60 ปีมารีนิรมลทินขึ้น โอกาสฉลองครบรอบ 60 ปีการก่อตั้งโรงเรียน โดยมีพระสังฆราชประธานศรีดรุณศิลป์ประมุขสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีสมาชิกคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์คณะสงฆ์คณะนักบวช ครู ผู้ปกครอง นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก อันหนึ่ง อาคารเรียน 60 ปีมารีนิรมลทิน ได้รับอนุมัติการก่อสร้างและวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 และเสร็จสมบูรณ์เริ่มการใช้งาน เนื่องจากห้องเรียนและห้องปฏิบัติการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังได้รับการอนุมัติต่อเติมอาคารมาเรียมัสรันโล คู่ขนานกับอาคารเดิม เพื่อปรับเป็นห้องพักครูและห้องปฏิบัติการ โอกาสนี้พระสังฆราชประธานศรีดรุณศิลป์ได้มอบโล่แก่ผู้มีอุปการะคุณสร้างอาคารมารีนิรมลทิน เพื่อเป็นการขอบคุณจากคณะผู้บริหารแก่ผู้อุปการะคุณ สำหรับความใจดีและความช่วยเหลือที่ได้มีต่อโรงเรียนด้วยดีเสมอมา นอกจากนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความรู้คุณต่อพระผู้เป็นเจ้า ต่อบรรดาซิสเตอร์ธรรมทูต และบุคลากรทุกระดับ ที่ได้ก้าวมาก่อนเราและทำให้เราทุกคนมีวันนี้ ตัวแทนแขกผู้มีเกียรติ คณะซิสเตอร์ ศิษย์เก่า ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้ร่วมกันต่อภาพจิ๊กซอว์ ซึ่งเป็นดังการประกาศเจตนารมณ์ของความเพียรพยายาม ที่จะสานต่อความฝันของคุณพ่อบอสโก ที่มีต่อบรรดาเด็กๆและเยาวชนนั้น ได้กลับเป็นจริงในทุกยุคทุกสมัย โอกาสนี้คณะผู้บริหาร ครู ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนธิดานุเคราะห์ กราบขอบพระคุณพระสังฆราชประธานศรีดรุณศิลป์ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอพระมารดามารีได้อวยพรแก่ทุกท่าน ด้วยพระพรนานับประการ
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong.